พี่น้องเจ้า
โอเค
เอาพี่น้องพี่น้องคอยว่านั่น
ช่วงนี้ก็อยากเป็นพี่น้องกับมันดอกมันกำลังมีเรื่อง
เดี๋ยว เดี๋ยวเข้าเรื่องกันจักหน่อยเนี่ยนะช่วงนี้ สวัสดีค่ะเออขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ป้า
ขอบคุณที่ซองดูฮีที่กำลังเป็นข่าวนะครับ เป็นหยังคือบ่เครียดกันเนี่ยมันลงโตเลย
บอกแล้ว
เออฮะ
ฮักเดียวใจเดียวไปมันไหนคือเล่าเลยนี่
เดี๋ยว เป็นหยังคือบ่เครียดกันเนี่ยมันลงโต ครับเอาอีกหนึ่งผลงานเพลงดีๆไปขอความร่วมมือจากพี่น้องแฟนคลับใครมีแฟนโทรศัพท์เปิดขึ้นแล้วก็เติมพลังเติมแสงให้กันหน่อยนะครับเปิดแฟนโทรศัพท์ให้แน่ไปแน่ แล้วก็ยกขึ้นสูงๆนะฮะสร้างสีสันวันนี้ทะเลดาวบ้านที่ลำพูนทุ่มพ่อสีใส พิเศษสำหรับคนที่มีความรักนะครับเปิดแฟนโทรศัพท์สูงๆ ไปมึงอ่ะไปมึง
ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า